พามาดูอีกหนึ่งรุ่นดีกว่าครับผมมาเรียกว่าออกใหม่จากทางพี่โตของเรา กับนี่ Hilux Travo E ด้วย ราคาเริ่มต้นอยู่1.4 ล้านอยากรู้เหมือนกันว่าสเปคมันจะเป็นยังไงแล้ว IE เนี่ยมันคือไฮบริดหรือมันทำงานยังไง เดี๋ยวเราไปถามเซลล์ในนี้ดีกว่า ตามหาเซลล์ก่อนไป สวัสดีครับ ผมอยากรู้รายละเอียดของ Travo เนี่ยพี่ ตอนนี้มีออกมากี่ตัวพี่ Travo
ถ้ามีออกมาก็จะเริ่มตั้งแต่ตัวหัวเดียวครับ
หัวเดียว
หัวเดียวแต่จะเป็นขับ4อย่างเดียวนะฮะแล้วก็จะมีเป็น
หัวเดียวขับสี่
Smart Cab
Smart Cab
ซึ่งก็จะไล่รุ่นเกรดย่อยไปอีกก็จะมีตั้งแต่รุ่น Smart ครับรุ่นพรีเมียมครับผมแล้วก็จะมีเพิ่มมาเป็นตัว
โอ้
Overland
Overland นี่คือตัวยกสูงถูกไหมพี่
ใช่ใช่ Overland ก็แยกย่อยเป็น2ตัวอีกครับก็คือตัวที่เป็น Overland ธรรมดากับ Overland Plus แล้วก็แยกเป็นขับ2กับขับ4
อ๋อ แยกเป็นขับสองขับสี่แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งตอนนี้พี่ไอ้
ใช่ใช่ ครับ
Travo E คืออะไรพี่
Travo E คือตัว Travo ที่เป็นไฟฟ้าล้วนครับ
เป็นไฟฟ้าล้วนเลยเหรอ
ตัว ใช่ครับ
ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นไฮบริด
จะเป็นไฟฟ้าล้วนครับ
ก็คือ plug-in ชาร์จเลย
ใช่ครับ
วิ่งได้ไกลสุดเท่าไหร่พี่
ตามมาตรฐานจะอยู่ประมาณไม่เกิน300กิโลเมตรครับ
ประมาณ300โดยประมาณ
ใช่ใช่ครับคือเนื่องจากมันเป็นขับสี่ครับมันจะเป็น all wheel drive เลย
มีตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยเกรดเดียวครับ
อ๋อ ก็คือมีเกรดเดียว มี Travo E เป็นขับสี่ตัวเดียวเลย
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้นอกจาก Travo ที่มาใหม่ของโตโยต้ามีรถอะไรใหม่ไหมครับ
ก็จะมีตัว BC4X ครับเป็นตัว Generation 2 ตัวนี้จะมีการปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของรูปโฉมใหม่แล้วก็เพิ่มเรื่องของความจุแบตเตอรี่ให้วิ่งได้ไกลขึ้น
คันขาวนู่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับก็จะมีสองตัวครับก็คือเป็น
มัน เป็นไฟฟ้าทั้งคู่เลย
ไฟฟ้าล้วนทั้งคู่
อ๋อเป็นไฟฟ้าล้วน
แต่ว่าตัว BC4X เนี่ยก็จะแยกเป็นขับ2กับขับ4เหมือนกันเป็น
อ่า
all wheel drive กับเป็นขับหน้าครับ
มีแยกย่อยให้ขับสองกับขับสี่
ใช่ใช่ครับ
และไอตัว Travo เนี่ย ตอนนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่พี่
เริ่มต้นก็จะอยู่ที่
ถ้าเป็นหัวเดี่ยว สมมติถ้าเป็นหัวเดี่ยว
ถ้าเป็นหัวเดียวอยู่ที่767,000ครับ
แล้วถ้าไอ Overload ครับตัวท็อปสุด
Overland ท็อปสุดอยู่ที่ 1,366,000ครับ
Overland Overland อ๋อ แสดงว่า Travo E นี่จะแพงกว่าหน่อยหนึ่ง
ตัวนี้จะล้านสี่เก้า
ล้านสี่
<laughs> ใช่ครับเกือบล้านห้า
และในนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมพี่ ถ้าเกิดมาในงานเนี่ยครับ
ถ้าเป็นรุ่นของ Travo เลยใช่ไหมครับ
ครับผม
สำหรับตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นตั้งแต่ในเรื่องของส่วนลดดอกเบี้ยของทางไฟแนนซ์ครับก็จะมีลดให้20ตังค์
อ๋อ 20 ตังค์
เป็นมาตรฐาน standard แล้วเรายังมีแคมเปญของอาริกาโตะครับซึ่งสามารถใช้ได้กับรถหลายๆรุ่นเลยคือเกือบทุกรุ่นก็จะมีแค่บางรุ่นที่อาจจะใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับแต่หลักๆก็คือทุกรุ่นเลยก็จะได้ลดไปอีก30ตังค์สำหรับลูกค้าใหม่
แต่ก็
ส่วนลูกค้าโตโยต้าก็ได้ลด40ตังค์ครับ
ในงานนี้ก็คือโฆษณา Travo กับคันนู้นเลยรุ่นอะไรนะขออีกทีพี่
ใช่ใช่ครับ BC4X หรือจะอ่านว่า BZ4X ก็ได้ครับแล้วแต่ว่าจะเรียกแบบไหนใช่
BC4X อ่า ก็คือปีนี้ก็มีรถไฟฟ้าล้วนเข้ามาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับสำหรับโตโยต้าก็ถือว่าเป็นปีแรกที่ up line ผลิตเรื่องของรถไฟฟ้าเข้ามาครับ
ภายในเหมือนกันเลยไหม
สำหรับตัว
ระหว่างตัว E กับ
Travo E ใช่ไหมครับ
O
Overland เหมือนกันเลยครับ
อ๋อ
ใช่เหมือนกันเลยจะต่างกันที่เรื่องของตัวเกียร์คันเกียร์มันจะต่างกันนิดหน่อยครับเพราะว่าเนื่องจาก
อ๋อเป็นพวกเกียร์ไฟฟ้ากับ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่าเรื่องของ
เป็นเกียร์นี้
option อะไรต่างๆนี่ก็จะได้เหมือนกับตัว Overland ครับ
อีกอย่างหนึ่งพี่ขอโทษครับ
ครับ ได้ครับ
อยากซื้อไปซื้อที่ไหนได้ครับผม
จริงๆก็ได้ที่ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศครับแต่ถ้าที่ผมเองก็จะอยู่ที่สาขาลาดกระบังครับ
ลาดกระบังนะครับผมพี่ชื่ออะไรครับผม
ครับพาราวิเซอร์ครับ ชื่อเซลเตอร์ครับผมก็ยังไงก็รบกวนนะฮะถ้าลูกค้าสนใจอยากจะ
เจอ
test drive หรือว่าอยากจะเข้าไปชมรถตัวจริงที่ศูนย์บริการผมจะอยู่ตรง ถนนหลวงแพ่งครับอยู่ใกล้ๆแถวสนามบินครับ
ครับผมมีเพจไหมพี่
ครับ เพจก็เป็นเพจของ Toyota พาราวิเซอร์สาขาลาดกระบังเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณพี่เตอร์มากครับ
ครับผม
เฮ้ย ตอนแรกเราเข้าใจผิดว่ามันเป็นไฮบริด มันเป็นไฟฟ้าล้วน Travo E เฮ้ย ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่โตโยต้าเขากล้าทำออกมานะ ตอนแรกเราเห็นรถกระบะที่ทำออกมา รู้สึกก็หลักๆเลยก็เห็นเดโดล่าเทสลาไม่เข้าไทยนะ ที่เป็นกระบะเทสลาไม่เข้าเราก็จะเห็นเดโดล่าแต่ตอนนี้มาแล้ว พี่โต ใครที่ได้ลอง test drive แล้วหรือได้ลองใช้ก็ รีวิวกันเข้ามาได้นะ ผมอยากรู้ว่าดีแค่ไหน แต่ว่าติดนิดเดียวเอง เขาวิ่งได้ 300 โลแค่นี้เองน้อยไปหน่อย ผมสำหรับผมถือว่าน้อยไปหน่อยเพราะว่าที่เราเคยขับมันเยอะกว่านี้ทั้งนั้นเลยนะ มันก็จะรู้สึกน้อยไปหน่อยนิดนึง แต่ก็เป็นปีแรกที่เขาออกมาก็ลองดู ลองดู แล้วเดี๋ยวกระแสตอบรับเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ดูกันอีกทีแล้วกัน แต่ว่าพูดถึงก็ Travo ออกมาหลายรุ่นมาก หัวเดี่ยว Smart Cab โอ้ยเยอะไปหมดเลย เดี๋ยวพาไปดูรอบๆแล้วกันปะ